ษาไทยวันนี้นะครับ เราก็เรียน เรื่องคำเนาะจบไปแล้ว นะครับ ไล่มาตั้งแต่เทอมที่แล้วก็จะมีคำนาม สรรพนาม กริยาแล้วก็วิเศษ แต่ว่าคำทั้งหมดเนี่ยเรามีอยู่7ชนิด นะครับ ในป .4 เนี่ยเราจะเรียนถึงเรื่อง <coughs> วิเศษนะครับ คราวนี้ เมื่อเราเรียนในเรื่องของคำเนี่ย จบแล้วนะครับของป .4 นะคราวนี้เราก็จะมาดูเรื่องของประโยค นะครับ ประโยคในภาษาไทยเนี่ย เราดูง่ายๆเลยก็คือมันจะแบ่งเป็น2ส่วนก็คือภาคประธานแล้วก็ภาคแสดงนะครับ คราวนี้ ใน รอบเนี้ย ในคาบเนี้ยเราจะเรียนอยู่2อย่างนี้ก่อนเราจะยังไม่ลงลึกนะครับ อันนี้ให้ดูตัวอย่างนะครับ สมมติอันนี้นะครับเป็นตาราง เวลาแยกประโยคเนี่ยถ้าเรายังทำไม่เป็นก็คือ ตีตารางก่อนแล้วก็แยก ภาค ประธาน ภาคแสดง คราวนี้ ภาคประธานเนี่ย ประธานนั่นคือเจ้าของเรื่อง เจ้าของ ตัวหลัก นะครับ สังเกตได้ไงเดี๋ยวจะบอกวิธีสังเกตอีกทีหนึ่งคราวนี้มาดูภาคแสดง ภาคแสดงคือการกระทำ โดนกระทำก็ได้ คราวนี้ ดูตัวแรกก่อนนะครับ ประธานเนี่ยก็คือเจ้าของหรือตัวหลักนะครับ สังเกตยังไงอย่างเช่น หนึ่งอยู่ข้างหน้าสังเกตนะครับสังเกตง่ายคือหนึ่งเนี่ยจะอยู่ข้างหน้า อย่างเช่นคำว่าฉัน แต่ถามว่าเสมอไปไหมก็ไม่ใช่ ประโยคยกตัวอย่างประโยคแล้วกันจะได้เห็นภาพเลย ฉัน นอน อันนี้ก็ประโยคเขียนข้างนอกนะครับ ภาคแสดง ปึ๊บ ภาคแสดงก็คือนอน อันนี้คือประโยคข้างนอกพอเรามาจับแยกในตาราง เห็นไหมครับภาคแสดงภาคประธานก็คือตัวหลัก ถ้าประโยคสั้นๆเนี่ย ส่วนมากจะอยู่ข้างหน้า นะครับ คราวนี้ภาคแสดงนอนเนี่ยเป็นการแสดงว่า กำลังทำอะไร แสดงก็คือการกระทำนะครับ ตอนนี้ฉันนอน คราวนี้เอาใหม่ ถ้า เป็นตารางอันนี้จะยาวขึ้นนิดนึง ใช้ตัวย่อนะครับประธาน แสดงภาคแสดงนะครับสอเสือนะครับใช้ตัวย่อนะเพราะว่า เพื่อความว่องไวนะครับ ยกตัวอย่างประโยคเช่นฉัน กินข้าว คราวนี้เริ่มสังเกตแล้วว่าเฮ้ย ประโยคมันยาวขึ้น อันดับแรกมาแยกก่อนว่าประธาน ก็คืออะไรฉันเห็นไหมครับตรงนี้ ฉัน คราวนี้ภาคแสดง กินข้าวนี่ไงภาคแสดงอยู่ตรงนี้ครับกินข้าว แต่คราวนี้ มันจะแบ่งย่อยลงมา ก็คือกริยา แล้วก็กรรม จำได้ไหมแสดงมีอะไร ภาคแสดงที่เขียนจำได้ไหมครับว่าจะมี กระทำ คือการกระทำแล้วก็โดนกระทำ นะครับ กริยานี่คือ การ กระทำ ส่วนกรรม โดน ทำ คราวนี้ การกระทำคืออะไรคือกิน แล้วคำไหนโดนกระทำข้าว เพราะอะไรเพราะว่าฉัน กินข้าว ดูนะครับหนึ่งฉันก็คือประธาน กริยาคือกินข้าวเป็นกรรมเพราะว่าโดนกระทำ ยกอีกนะเดี๋ยวจะยกตัวอย่างประโยคนี้อีกสักประโยคนะให้เห็นภาพง่ายๆเอาคำว่าอะไร ฉัน ตี สุนัข ถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บ แสดงว่าตารางที่เราจะแยกประโยคเนี่ย ต้องยาวกว่า ประโยคที่ไม่มีกรรมนะครับ อันนี้ตัวย่อนะครับ ประธาน ภาคแสดง กริยา ประธาน สังเกตในประธานเนี่ยมักจะอยู่ข้างหน้านะครับ แต่มันจะมีบางประโยคที่ประธานจะอยู่ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวจะเขียนให้ดูอีกทีหนึ่ง ประธานนั่นคือฉัน กริยาคืออะไรคือตี สุนัขคือ กรรม อะไรเพราะว่าโดนตีนะครับ คราวนี้อีกประโยคนึงนะครับ สุนัข ถูก ฉัน ตี คราวนี้ ประโยคนี้ประธานไม่ใช่สุนัขนะครับ ตีตารางอันนี้ใหม่ ไม่ตรงไม่เป็นไร ประธานเหมือนเดิม ประธาน อันนี้คืออะไรภาคแสดงเสียนะครับ อันนี้อะไรกริยา นี่อะไรกรรม เอาไม่ไปนะครับ แต่รู้อยู่นะครับคำนี้กรรมนะครับแต่มาภูมิไม่ไป คราวนี้ดูหาประธานก่อน ประธานเป็นสุนัขไหม สุนัขถูกฉันตีปรากฏว่า ประธานจะโดนกระทำได้ไหมไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นสุนัขนี่ก็คือ กรรม คราวนี้ถูกนี่เป็นการกระทำ เพราะฉะนั้นต้องอยู่ใน กริยานะครับ ฉันล่ะ ฉันสุนัขถูกฉัน แสดงว่าเราเนี่ย เป็นเจ้าของเรื่องเป็นต้นเรื่องนะครับ หรือว่าเป็น พูดง่ายๆคือเป็นเจ้าของเรื่องหรือเป็นประธานนะครับ แสดงว่าฉันต้องอยู่ในส่วนนี้ เพราะฉะนั้นเหลืออีกตัวหนึ่งตีตีเนี่ย เป็นการกระทำชัดๆเพราะฉะนั้นก็จะต้องแยกมานะครับ อันนี้คือวิธีแยกประโยค นะครับ คราวนี้การบ้านนะครับการบ้านก็ให้เรา เขียนประโยคมาแบบนี้10ประโยคเราเขียนมาปุ๊บ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับข้อที่1นะครับให้เราเขียนประโยคมาก่อนอย่างเช่น แมวกินปลา ประโยคที่หามาเนี่ย ไม่ต้องเอาส่วนขยายมานะครับ ส่วนขยายคืออย่างเช่นกินปลา สีส้มอะไรเงี้ยไม่ต้องขยายมานะครับเสร็จแล้วพอเราหาประโยคมาเสร็จแล้วปุ๊บเราตีตาราง นี้นะครับ เราก็เขียนภาค จะได้รู้ว่าเราแยกเป็นไหม ภาคประธาน ภาค แล้วก็ กริยา แล้วก็กรรม คราวนี้พอเสร็จปุ๊บเราให้เราแยกส่วนประกอบของประโยคมานะครับ แมวเป็นอะไรแมวเป็นประธานใส่ไป กินเป็นกริยา ลาเป็นกรรม แบบนี้นะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับการบ้าน ให้เราทำแบบนี้10ประโยค นะครับ สำหรับการบ้านรอบนี้นะครับคราวนี้ ถ้าใครสงสัยก็ ถามเข้ามาในกลุ่มเหมือนเดิมนะครับ ไหนสงสัย เรื่องนี้ที่ให้แยกเพื่อให้เรารู้จักว่า ส่วนไหนเป็นส่วนไหนนะครับมันจะได้ เราจะได้ใช้คำได้ถูกต้องนะครับ โอเคเนาะถ้าไม่มีอะไรสงสัย นะครับภาษาไทยก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ